ซึ่ง MTC เป็นหนึ่งในที่เราเชื่อว่าจะเป็นหุ้นที่สามารถเติบโต Q on Q ได้หากไปดูกำไรของเขาเนี่ยไตรมาสที่2ปีที่แล้วนี่ขาดทุนแบบหนักที่สุดเท่าที่เคยเจอมาเลยนะครับ
ขยับไปที่หุ้นเด่นจากหลักทรัพย์เอเชียพลัสนะครับ สองหุ้นเด่นที่นำมาฝากเราในวันนี้เนี่ยมาจากธีมไหนยังไงบ้างครับคุณบาสครับ
ครับตัวแรกกันกับเราแนะนำMTC นะครับ MTC นะครับเหตุผลเพราะอะไรเพราะว่าเมื่อกี้บอกแล้วว่าเวลาเปิดเมืองขึ้นมาปุ๊บเนี่ยพวกสินเชื่อต่างๆก็มีโอกาสได้ แรงหนุนแล้วก็ขึ้นมา น่าสะสมด้วยเหมือนกันได้ประเด็นบวกกับเขาด้วยนะครับอีกอย่างหนึ่งเมื่อกี้ตามที่บอกก็คือว่าจริงโจทย์ยากมากเลยก็คือว่าไตรมาสหนึ่งเนี่ยกำไรบริษัทจดทะเบียนดีมากนะครับโตได้เยอะแล้วก็เยอะมาก
ครับ
2.6 แสนล้านเนี่ยถือว่าเยอะดังนั้นเลยมันทำให้ไตรมาสที่2ที่เราเจอโควิดกันเนี่ยหุ้นหลายๆตัวที่จะโต
อืม
Q on Q ได้เนี่ยในกำไรเนี่ยมันหายาก นะครับมันหายากซึ่ง
อืม
MTC เป็นหนึ่งในที่เราเชื่อว่าจะเป็นหุ้นที่สามารถเติบโต Q on Q ได้
อืม
ไตรมาสที่1เขาทำ all time high ไตรมาสที่2โต Q on Q แปลว่ายังทำ all time high ต่อ นะครับก็คือกำไรเนี่ยดูเด่นกว่าคนอื่นๆแล้ว
อืม
เหตุผลของการเติบโต Q เติบโตทำ all time high ต่อเป็นเพราะว่า ในช่วงไตรมาสที่2เนี่ยเป็นช่วงเพาะปลูกนะครับฤดูการเพาะปลูกเนี่ยการใช้สินเชื่อทะเบียนรถต่างๆมันจะเติบโตตามขึ้นไปด้วยนะครับแล้วก็ปีนี้ฝนตกดีกว่าทุกปีเลยนะครับกรมอุตุบอกนะครับ พฤษภามิถุนาเนี่ยฝนตกดีมากแล้วก็ค่อยเบาลงเป็นปกติในช่วงสิงหากันยานั้นไม่ต้องกลัวน้ำท่วมนะครับแล้วก็ เปิดเทอมแล้วนะครับมิถุนายนนี้น่าจะเห็นการเปิดเทอมก็เลยทำให้
ครับ
Q2 เนี่ย MTC ก็น่าจะกำไรดีต่อเนื่องแต่ราคาหุ้น ลงมาเยอะเลยลงมา 20% นะครับ20
อืม
กว่าเปอร์เซ็นต์ในช่วง1เดือนเหตุผลว่าการแข่งขันที่ดูจะ รุนแรงมากขึ้นในของสินเชื่อแต่เงี้ยการลดราคาและแข่งขันกันเนี่ยถ้าเราไปดูตามยิวที่ลดลงแล้วเนี่ยทางคุณเกมก็ทำมาไว้ให้ว่ายิวลดลงสัก
อืม
1% เนี่ยก็จะกดดันต่อกำไรหรือว่า fair value เนี่ยประมาณสักแค่ 2% กว่าๆอะไรเงี้ยนะครับดังนั้นหุ้นเนี่ยไม่ควรจะลงมาเป็น 20% อย่างนี้นะครับคือหุ้นลงมาลึกนะครับก็เปิดเมืองก็จะได้ประโยชน์แล้วก็กำไรก็โดดเด่นกว่าคนอื่นครับ
เยอะไป ราคาถูกลงโทษเยอะไปทั้งที่ยังมีสตอรี่นะให้ลุ้น ยังมีอยู่นะแต่ว่าผมเชื่อว่าผู้ลงทุนก็น่าจะยังคงกังวลเรื่องการแข่งขัน
ครับ
คุณบาสไม่ให้กังวลได้ไงเพราะว่าคู่แข่งเขาอย่างศรีสวัสดิ์จับมือกับธนาคารออมสินและธนาคารออมสินเนี่ยเขาเป็นธนาคาร
ครับ
เพื่อลงมาช่วยเหลือประชาชน
อืม
ใช่ไหม
ครับ
เขาก็ต้องกดนะดอกให้ต่ำอ่ะโดยเฉพาะสินเชื่อจำนำทะเบียนรถอย่างเงี้ย
ครับครับ อืม
นะอันเนี้ยก็ถือว่าเป็นกล่องดวงใจของ MTC เลยอ่ะจะสู้ก็ต้องลดดอกเบี้ยสู้ใช่ไหม
ใช่
นะผมเข้าใจเลยว่าทำไมรายย่อยถึงกังวลเพราะกังวลเรื่องการแข่งขันที่น่าจะแรงนั่นเองเชิญครับคุณบาสว่าไงครับ
แต่ผมว่า ครับครับ อืม แต่ก็เป็นโชคดีครับอุตส่าห์กังวลมาแล้วนะครับถ้ายังไม่มีอยู่ก็เข้าไปลงทุนผมว่าใช้ได้
อืม อ๋อ โอเค มันเพราะกังวลราคามันก็เลยลงเยอะเกินไป
ครับครับ
ใช่ไหม แล้วสตอรี่ยังดียังมีให้ลุ้นอยู่หลักทรัพย์เอเชียพลัสแนะนำซื้อ MTC เป็นหุ้นเด่นตัวแรกแนะนำซื้อแล้วให้ราคาเป้าหมายพื้นฐานปลายปีไว้เท่าไหร่ครับ
80 บาทครับ
80 บาทนะครับ โอ้โหเดี๋ยวนะไม่ได้ฟังผิดใช่ไหม
ครับ
80 บาทเลยคุณบาส80เหรอ
ครับ
แนะนำซื้อเป็นหุ้นเด่นตัวแรก MTC นะครับไปปิดท้ายกันที่หุ้นเด่นตัวสุดท้ายเลยครับ
ครับหุ้นเด่นตัวสุดท้ายนะครับก็ทยอยเปิดเมืองมากขึ้นก็แนะนำเป็นเมเจอร์นะครับเมเจอร์นี่ย่อมาให้อีกนะครับเหตุผลเพราะว่าบอกว่าเจอผู้ติดเชื้อในฝั่ง
ครับ
ที่เป็นสายพันธุ์อินเดียใช่ไหมครับที่แคมป์
สี่ หลักสี่
หลักสี่นะครับ15 คนแต่ว่าทางด้านสาธารณสุขก็บอกว่าจริงๆแล้วนะวัคซีนทั้งชิโนแวคและก็แอสตราเนี่ยสามารถที่จะป้องกันสายพันธุ์อินเดียได้นะครับ
อินเดีย เออ
ก็เลยน่าจะพอที่จะผ่อนคลายได้มากขึ้นขณะที่เมเจอร์ทำไมถึงน่าเก็งกำไรก็เก็งกำไรกับเข้าไปก่อนนะครับเพราะว่าหากไปดูกำไรของเขาเนี่ยไตรมาสที่2ปีที่แล้วนี่ขาดทุนแบบหนักที่สุดเท่าที่เคยเจอมาเลยนะครับแต่ว่าไตรมาสที่2ปีนี้เชื่อว่า ไม่ได้ขาดทุนหรือว่าไม่ได้ แย่เหมือนกับไตรมาสที่2ปีที่แล้วเพราะว่าเขามีการจัดการต้นทุนรับมือได้มาปีนึงแล้วล่ะนะครับแล้วก็ปีนี้การล็อกดาวน์ต่างๆไม่ได้รุนแรงเหมือนกับในอดีตนะครับขณะที่เทรนถัดจากนี้เขาจะปิดโรงหนังจนถึงวันที่31พฤษภาใช่ไหมครับแล้วก็รอลุ้นกันว่าหลังจาก31เนี่ยจะเปิดโรงหนังไหมนะครับแต่เพิ่งนี้ไปเปิดหน้าหนังดูเนี่ยกับมี
ครับ ครับ ใช่
Fast and Furious นะครับ Fast and Furious
อืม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 
9ซึ่งเป็นหนังที่ทุกคนรอมาเป็นแรมปีแล้วเหมือนกันนะครับตอนแรกจะเข้ามาสักประมาณกลางปีที่แล้วนี่เลื่อนมาปีนึงแต่ว่าเมืองนอกเนี่ยคงไม่เลื่อนแล้วนะครับเพราะว่าเขาเปิดเมืองอะไรกันหมดแล้วดังนั้นเลยเนี่ยสิ่งที่เรารอกันตรงนี้
ครับ อืม อืม
Fast and Furious จะเข้ามาปลายเดือนมิถุนายนเนี่ยก็
ครับ
ลองไปดูไทม์ไลน์ของ รัฐบาลนะครับมีการฉีดวัคซีนในกรุงเทพเนี่ยเดือนกรกฎาคม 70% เลยนะครับของทั้งหมดดังนั้นเนี่ยก็เชื่อว่าโรงหนังน่าจะเปิดได้และคนก็จะกล้าเข้าไปดูอย่างฟาสหน้าหนังเนี่ยในช่วงเดือนกรกฎาคมได้เช่นเดียวกันทำให้กำไรของเขาเนี่ยหรือว่าเปิดในมิถุนายนเนี่ยอาจจะไตรมาส
ครับ
2อาจจะค่าขาดทุนกันนิดนึงหรือไม่อาจจะกำไรด้วยนะครับแล้วก็เทรนด์การฟื้นตัวในช่วงครึ่งปีหลังก็น่าจะมองว่าดูดีแต่ค่ะที่ราคาหุ้นก็ย่อตัวลงมาเยอะถ้าจำกันได้สมัยก่อนนี่
ครับ
MCS เทรดกันบนราคา30กว่าบาทไปถึง 40เลยขอ
เมเจอร์
<laughs> คนละ M ละเมเจอร์นะครับเทรดกันบนราคา30กว่าบาทไปถึง40เลยนะครับดังนั้นก็เลยแนะนำว่าเมเจอร์เป็นคนหุ้นที่หนึ่งในหุ้นที่น่าเข้าสะสมครับ
ครับ ครับถ้าดูนะรู้สึกว่าราคา แท่งเทียนเนี่ยมันทะลุนะมันทะลุ กรอบบนของขาลงอ่ะ มันทะลุกรอบบนของ downtrend นะมันก็ลุ้นจะกลับขึ้นมาเป็น uptrend นะเดี๋ยวนะครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้โรงหนังยังปิดอยู่เลยนะ
ครับ
เข้าใจถูกต้องแล้วนะว่าโรงหนังเนี่ยยังปิดอยู่เลยแต่ผมเชื่อว่าที่เอเชียพลัสแนะนำเมเจอร์เพราะว่าในการซื้อหุ้นก็ต้องซื้อช่วงสะสมใช่ไหมใช่ป่ะ
ครับผม ใช่ครับใช่ครับ
ต้องซื้อช่วงสะสมและลุ้นตอนมันเป็น uptrend ถ้าไปซื้อช่วงแจกจ่ายเราอาจจะได้ เก็บหน่อยเดียวก็ได้เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นการแนะนำตามหลักการเลยนะถ้าจะซื้อหุ้นต้องซื้อช่วงสะสมช่วงนี้แหละสะสมนะครับ
ใช่ใช่ ครับ ต้องกล้าต่อเขากลัวครับ
บนสมมุติฐาน ถามว่ามีความเสี่ยงไหมก็มีความเสี่ยงอะไรเปิดเมืองช้ากว่าคาดอัตราการฉีดวัคซีนไม่เร็วตามโรดแมปของรัฐบาลนั่นแหละคือความเสี่ยงในการที่จะมาเล่นหุ้นดักเมเจอร์
อืมครับ
ณขณะนี้นะครับประมาณนี้นะแต่กราฟเริ่มสวยนะอย่างที่บอกอ่ะ
ครับ
นะมันชนด้านบนของ downtrend เนี่ยมีลุ้น uptrend นะครับสำหรับตัวเมเจอร์นะครับคุณบัสมีอะไรเพิ่มเติมเชิญครับ
ก็ตามที่คุณชนะบอกเลยนะครับก็คือว่ามันเริ่มเป็นกลับมาเป็น uptrend เพราะว่ามันลงมา test เส้น200แล้วก็ยืนอยู่นะครับแล้วก็ค่อยฟื้นแสดงว่าก็มีการเริ่มกะเก็งกำไรกันเข้าไปบ้างแล้วเหมือนกัน นะครับก็ตรงนี้ก็นะครับรอลุ้นกันประมาณนี้ นะครับ
จริงๆเนี่ยผมจำได้มีรูปหล่อคนหนึ่งอ่ะเคยแนะนำไว้หลายตั้งแต่เว็บ2อ่ะ <laughs> ตัวเนี้ย <laughs> รูปหล่อมีรูปหล่ออยู่คนหนึ่งอ่ะเขาแนะนำตั้งแต่เว็บ2เลยอ่ะนะคุณเกมรูปหล่อ
ครับ ครับ นั่นเป็นหนึ่งในความเสี่ยง
นะเส้น 200วัน
ครับ
EMA อยู่ประมาณ18บาท82เอาตีซะ19บาท นะตีซะ19บาทเส้น200มันทะลุขึ้นมาตั้งหลายวันแล้วไงใช่ไหมทะลุมาตั้ง
ครับครับ
4-5 วันทำการแล้วนะครับสำหรับตัวเมเจอร์นะครับเอาละครับหลักทรัพย์เอเชียพลัสแนะนำซื้อเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์กรุ๊ปเป็นหุ้นเด่นตัวที่2นะครับแนะนำซื้อแล้วให้ราคาเป้าหมายที่เหมาะสมปลายปีนี้ไว้เท่าไหร่ครับคุณบาสครับ
ให้ไว้ที่ 24 บาทครับ
24 บาทนะครับคุณบาสมีบางโบกเขาโลโอเวอร์ราคาเป้าหมายเป็นกลางปีหน้าหรือปลายปีหน้าไปแล้วอ่ะเอเชียพลัสยังให้ราคาเป้าหมายแค่ปลายปีนี้อยู่เหมือนเดิมเหรอครับ
ครับ ครับเดี๋ยวค่อยๆไปครับ
ค่อยๆไปนะครับเอาถึงปลายปีนี้ก่อนก็ถึงอีกประมาณ6เดือนอีกประมาณ6เดือนนะครับ
ครับ